วันนี้เราจะทำข้าวมันไก่นะครับ วัตถุดิบมีดังนี้เลยครับ ก่อนอื่นครับเรานำหม้อตั้งน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เกลือครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ตัวนี้จะทำให้ไก่ที่เราต้มเนี่ยหนังมันวาวครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป 2 กลีบครับ ตามด้วยขิงแผ่นครับ ตัวนี้เราจะใช้ขิงแก่นะครับ ใส่ลงไปเลย ก่อนที่เราจะใส่ไก่นะครับ เราสังเกตนะครับว่าน้ำเราจะเริ่มเดือดเล็กน้อยนะครับ เราถึงจะนำสะโพกไก่ที่เราเตรียมไว้มาใส่ได้เลยครับ ชิ้นที่ 2 แล้วก็ตามด้วยชิ้นที่ 3 ครับ แล้วเราก็นำโครงไก่มาใส่ไปพร้อมกันได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ พอต้มไปสักพักนะครับ น้ำก็จะเริ่มเดือดนะครับ แล้วก็จะมีฟองดำๆออกมานะครับ ฟองดำๆคือฟองเลือดไก่นะครับ เราช้อนออกให้หมดได้เลยครับ คอยช้อนออกบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปขุ่น แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 30-45 นาทีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตักสะโพกไก่ของเราครับ ออกจากหม้อครับ เห็นไหมครับว่าหนังไก่ของเราจะมันวาวครับ พอตักออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำเลือดไก่ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วตามด้วยฟักครับ อันนี้เราจะเคี่ยวไว้ทำน้ำซุปนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดสักพักนะครับ เราก็ตักแบ่งครับ อันนี้เราจะเอาไปหุงข้าวครับ ใช้ประมาณ 2 ถ้วยครับ แล้วเราก็จะมาผัดข้าวกันต่อเลยครับ อันนี้คือมันไก่และหนังไก่นะครับ ส่วนนี้ผมเลาะมาจากโครงไก่ที่เรามาต้มน้ำซุปครับ ผัดครับ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ พอหนังเริ่มตึง เราก็ใส่พริกไทยเม็ดครับ แล้วก็ตามด้วยขิงแผ่นครับ 5-6 แผ่นครับ ตอนนี้จะหอมมากๆเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันของไก่ก็จะเริ่มออกมาครับ ตัวนี้แหละครับ ทำให้มันเป็นข้าวมัน มีขยับกล้องด้วย ไม่ตรงเฟรม พอผัดไปสักพักนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ครับ ได้แก่กระเทียมสับ หอมแดง รากผักชีครับ อันนี้ก็ยิ่งหอมหอมมากเลยครับ แล้วก็ใส่ข้าวครับ ตัวนี้เราล้างสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็นำมาผัดครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ประมาณ 10 นาทีเห็นจะได้ ข้าวจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นขาวขุ่นนะครับ ผัดให้แห้งครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆครับ
A few moments later.
แล้วเราก็จะได้ข้าวมันที่เราผัดแล้วนะครับ ทีนี้เราตักใส่หม้อหุงข้าวได้เลยครับ แล้วเราก็จะนำน้ำซุปที่แบ่งไว้นะครับ มาใส่ อันนี้กะตามความพอดีนะครับ เหมือนหุงข้าวปกติเลยครับ เราก็นำไปหุงได้เลยครับ แดม เสร็จแล้วจ้า ข้าวมันไก่ครับ ต่อมาเราก็จะทำน้ำจิ้มครับ ก็จะมีขิงสับ กระเทียมสับ แล้วก็พริกสับครับ ใส่ลงไปเลย แบ่งไว้ตกแต่งนิดนึงครับ เพิ่มผงนัวครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ โขลกเลยจ้า ชอบละเอียดมากละเอียดน้อยนะครับ แล้วแต่ตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลย ส่วนตัวของผมชอบพอประมาณครับ หยาบๆ ไม่ละเอียดเกิน แล้วก็ไม่หยาบเกินครับ เพราะว่าเราจะมีขิงสับกับพริกขี้หนูแยกอีกครับ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ตอนแรกผมเตรียมไว้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ แต่ผมใส่ไปประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็โขลกต่อครับ ลูบออกให้หมดครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่เต้าเจี้ยวกัน แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวครับ 1 ถ้วย ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ คนให้เข้ากันครับ นี่ครับ พริกขี้หนูสับ แล้วก็ขิงสับครับ แล้วก็จะเติมซีอิ๊วหวานครับ อันนี้จะเพิ่มสีสันให้สวยงามครับ คนให้เข้ากันครับ อันนี้ชิมรสตามชอบเลยนะครับ ของผมจะเปรี้ยวนำนิดนึง เป็นอันเสร็จครับ น้ำจิ้มของเรา ตักใส่ถ้วยเลยครับ น่ากินสุดๆเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกที่เราแบ่งไว้ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาจัดจานกินกันเลย สูตรนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปทำรับประทานกันที่บ้านได้เลยนะครับ หลังจากจบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ